สวัสดีครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 11 ธันวาคมนะครับ 2558 ตัวแรกนะครับเป็นตัว ASEFA นะครับ ก็เป็นหุ้นเติบโตที่ห้ามมองข้ามนะครับ เราคิดว่าผลประกอบการ Q3 ที่ออกมาดีกว่าคาดเนี่ยรวมถึง Q4 นี่ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ จากงานส่งมอบเนี่ยทำให้เราปรับประมาณการปี 58 เพิ่มขึ้นจากเดิมเล็กน้อย ปรับยอดขายนะครับปี 59 เพิ่มขึ้น เป็น 2,500 ล้าน ซึ่งเพิ่มขึ้น 51% year on year นะครับ แต่คิดว่าแนวโน้ม margin จะอ่อนตัวจากการแข่งขันด้านราคานะครับ แต่เรายังคิดว่าในส่วนของได้รับผลบวกจากดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลง รายจ่ายในการขายและบริหารเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่น้อยกว่ายอดขายที่เพิ่มขึ้น นะครับ เราปรับประมาณการกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ60เป็น 191 ล้านเป็น 68เพิ่มขึ้น 68% year on year สำหรับ ปรับประมาณการสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น 191 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 68% year on year เรายังคิดว่าหุ้นตัวนี้ยังเป็นหุ้นที่เติบโตไปกับ การลงทุนของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีต่างๆนะครับ ซึ่งเขาเคยติดตั้งสวิตช์บอร์ดให้กับสถานีต่างๆนะครับ แล้วภาคเอกชนเนี่ยส่วนการเปิดสาขาของ 7-Eleven KFC ค้าปลีกขนาดใหญ่เขาก็เคยเป็นผู้ผลิตตู้สวิตช์บอร์ดให้กับลูกค้าดังกล่าวนะครับ รวมถึงทั้งอาคารที่อยู่อาศัยนะครับ ถึงกลุ่มคมนาคมนะครับ ซึ่งจะได้งาน Data Center การประมูล 4G นะครับ คิดว่างานเหล่านี้นี่จะเป็นงานที่ผลักดันกำไรในปี 59ให้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเราคิดว่ากำไรปี 59 จะเติบโต 22% นะครับ ยังแนะนำซื้อสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาพื้นฐานปรับเพิ่มขึ้นเป็น 6.40 บาท สำหรับตัว Platinum นะครับ เราก็มีการ บริษัทมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงงบลงทุนในโครงการ The Market by Platinum นะครับ จาก 5,700 เป็น 5,800 นะครับ และทางฝ่ายมีการปรับลดเงินกู้ที่ต้องใช้ในการลงทุนโครงการ Holiday Inn Express นะครับ Holiday Inn Resort The Market Office The Market Hotel นะครับ จากเดิมเนี่ย 6,000 ล้านเป็น 4,100 คือพูดง่ายๆกู้น้อยลงนะครับ เพราะว่าส่วนน่าจะได้ Cash Flow เนี่ยน่าจะได้มาจากกระแสเงินสดจากการเปิด The Market ในช่วง Q2 ปี 61 นะครับ ซึ่งทำให้เพียงพอต่อการลงทุนในโครงการต่างๆนะครับ ยังคงประมาณการกำไรปี 58-59 คงเดิมนะครับ เติบโต 40% และ 4% ทางฝ่ายปรับราคาพื้นฐานเพิ่มขึ้น 8% นะครับ จาก 7.30 เป็น 7.80 บาทนะครับ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงการคาดการณ์การกู้เงินที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ อีกทั้งราคาเนี่ยยังไม่สะท้อนโครงการในอนาคตเช่น The Market by Platinum นะครับบริษัทยังมีเงินสดในมือกว่า 5,700 ล้านนะครับซึ่งในกรณีที่ โครงการในอนาคตเนี่ยไม่ผ่านการประเมิน EIA เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่บริษัทจะนำสภาพคล่องส่วนเกินนี้มาจ่ายเป็นปันผลนะครับอย่างแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 7.80 บาท สำหรับข่าวตลาดวันนี้นะครับตัว EASA นะครับประกาศผลการเข้ามาตรวจสอบมาตรฐานการบินของไทยนะครับซึ่งปรากฏว่า ไม่มีสายการบินชาติไทยที่ถูกแบนนะครับคาดว่าจะมีการเก็งกำไรหุ้นการบินไทยซึ่งมีเส้นทางบินไปยุโรปก่อนหน้ามีความกังวลว่ากรมการท่าอากาศยานจะไม่ผ่านมาตรฐานซึ่งจะกระทบต่อการบินไทยได้ด้วย อย่างไรก็ตามในแง่ของ quarter 4นั้นยังมีแนวโน้มขาดทุนแม้จะเป็น high season จาก Factor Cabin Factor ที่อยู่ต่ำกว่าจุด Break Even Point นะครับคาดว่าการฟื้นตัวจะอยู่ในปี 59 คงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ 10.50 บาทนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีในการลงทุนวันนี้ด้วยครับสวัสดีครับ